มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ว้าแดงแถลงการยืนยัน ไร้ความตึงเครียดกับไทย จากสถานการณ์กระแสข่าว สถานการณ์ชายแดนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางว้าแดง มีความตึงเครียด และเผชิญหน้ากับทหารไทย ล่าสุด แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐว้าแดงได้ออกเอกสารข่าวจำนวน สาม ฉบับ เผยแพร่เป็นภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษระบุว่า แถลงข่าวลือข้อกล่าวหา ความตึงเครียดระหว่างไทยกับว้า เมื่อเร็วนี้สื่อบางส่วนได้ออกมากล่าวอ้าง อย่างไร้ความรับผิดชอบ และซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ากองทัพไทยจะโจมตีรัฐว้า นี่เป็นเพียงข่าวลือและก่อให้เกิดความขัดแย้งเท่านั้น รัฐว้าไม่เคยบอกว่าจะเป็นศัตรูกับกองทัพไทย หรือไปทำสงครามกับกองทัพไทย สื่อบางสื่อประดิษฐ์คำกล่าวอ้างที่เป็นเท็จเหล่านี้อย่างมุ่งร้ายด้วยเจตนาแอบแฝงโดยแกล้งว่าโลกจะไม่วุ่นวาย สันติภาพเป็นกระแสทั่วไปของโลกทุกวันนี้ และรัฐว้าเองก็แสวงหาสันติภาพ อาจไม่หยุดยั้งรัฐว้าประณามกลุ่มข่าวลือที่จงใจสร้างปัญหา และพยายามก่อให้เกิดสงคราม หวังว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่จะจับตาดูและไม่เชื่อหรือเผยแพร่ข่าวลือ ว้าแดงแถลงการณ์ยืนยันไร้ความตึงเครียดกับไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ